สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้ามื้อนี้สาวพิกุลมีเมนูแอปเปิลพี่น้องจ้ากินกับพริกกะปิใส่กะปิลงไปนิดหน่อยให้มันเป็นชุ่มๆชื่นๆเนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้แอปเปิลบ่แม่นแอปเปิลเน่าเด้พี่น้องเป็นพันธุ์ของเพิ่นเนาะค่ะพันธุ์สีน้ำตาลค่ะพี่น้องคะรสชาตินี่จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆบางลูกก็จะหวานมากเนาะค่ะ ที่ได้ยินเสียงคือเสียงเครื่องซักผ้าของสาวพิกุลเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะเฮามากิน <laughs> มื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหมดมื้อพี่น้องจ้ะทำความสะอาดบ้านขนกองขนนี่หยังออกมาเนาะจ้ะเมื่อยแล้วก็โอ้ยอยากกินส้ม แต่ว่าเนื้อข้างในก็เป็นสีขาวคือเก่าพี่น้อง แจ่วกะปิจ้ะ มักไผมักมันเนาะจ้ะสาวพิกุลมักแบบนี้แข็งๆพี่น้องมักกินแข็งๆ ลูกนี่จะหวาน หวานคักเลยจ้ะ มีรสชาติเปรี้ยวนิดเดียว ถ้าเปรียบนี่ก็เหมือน บะม่วงเขียวเสวยพี่น้องคัน คันเปรียบแบบว่ารสชาติคล้ายๆอีหยังเนาะจ้ะ กินนำกันนะจ้ะสุผู้สุคน แซ่บๆ กินเล่นซื่อๆก็แซ่บกินกับพริกเกลือก็สุดยอด อร่อยอร่อย แฮงแต่ยามเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพี่น้องแบบว่าเมื่อยๆมาไม่ได้กินส้มๆจั่งซี้อู้ยมีแฮงคัก ผู้ใดที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้อง ยังบ่เคยซิมแอปเปิลสีนี้ไปหาซิมเด้อจ้ะ อร่อยมากกินแล้วจะติดใจแต่ก่อนสาวพิกุลก็บ่เคยกินดอกจ้ะพี่น้องจ๋า บัดนี้อัน พี่คนรู้จักกันแหละจ้ะเพิ่นแนะนำ ก็เลยได้ลอง ติดใจบัดนี้ แซ่บ คำใหญ่ๆโอะๆ ห่าลางเที่ยอยากกินคักๆกินแทนข้าวโลดเด้พี่น้อง กินส้มหลายๆข้าวก็บ่กิน อันนี้แก่เต็มที่แล้ว หั่นแก่เต็มที่สีเพิ่นจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ สีจะเป็นแบบว่า สีน้ำตาลเข้มๆสักหน่อย ก็สิได้ยินเสียงเครื่องซักผ้ารบกวนพี่น้องจ้า ซักผ้าไปนำกินไปนำเฮ็ดงานบ้านไปนำ ขยันบักคัก สองลูกนี่พี่น้อง จะมาจากคนละต้นเด้อจ้ะอันนี้จากพี่คนไทยเพิ่นให้มาจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้จากสวนสาธารณะที่ใกล้ๆบ้านสาวพิกุลเลยจ้ะ สำหรับสาวพิกุลนี่มักอันที่พี่คนไทยเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ จะกรอบกว่าหวานกว่าอันนี้จะมีรสชาติเปรี้ยวมากกว่าค่ะแล้วก็นิ่มนิ่มนิดนึงนะจ๊ะ คือลูกลูกนี่แหละจ้ะที่ที่สาวพิกุลกินไปเมื่อกี้นี่ อันนี้พี่เพิ่นให้มานะจ๊ะอร่อยอร่อย กรอบมากพี่น้อง หวาน กินแบบนี้สามีก็บ่กินนำดอกจ้ะ <laughs> เพิ่นบ่มักกินกะปิพี่น้อง กะปิปลาร้าเนี่ย สามีว่าอืม no no ว่าซั่น <laughs> no ไป no มาสิแตกเด้อเฒ่า คัดบ้านคัดช่อง จักมื้อแล้วนี่จันทร์อังคารโอ้ยหลายมื้อพี่น้องสามมื้อสี่มื้อติดกัน ขยันคัก กลค้นของออกมาเต็มเลยในกล่องในหยังแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะดูหกๆจักหน่อยหนึ่ง แบบ สุดยอดพี่น้อง เอาสาวพิกุลสิให้เอาไปซิมพี่น้อง มักไผ่มักมันเด้อพี่น้องจ๋าแต่ว่า เนื้อข้างในก็ดูแตกต่างได้จ้ะอันนี้จะเป็นแบบว่าสีเข้มกว่าอันนี้อันนี้จะ สีขาวๆนะจ๊ะอันนี้ที่พี่คนไทยให้มานะจ๊ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหนาแอปเปิลพี่น้องจ๋าไปทางใดทางใดก็พอแต่บักแอปเปิลเนาะค่ะ แต่ว่าเดือน เดือนอุ้ย สิ้นเดือนนี่ก็สิเริ่ม หมดแล้วละจ้ะเริ่มร่วงหมดแล้วเนาะค่ะ แล้วก็จะต่อด้วยฤดูการเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อติดตามชมว่าคลิปต่อไปนี่สาวพิกุลสีน้ำคลิปหยังมาเสนอพ่อแม่พี่น้องถ้าเห็ดออกก็สิเห็นคลิปเห็ดถ้าเห็ดยังบ่ออกก็คงจะเห็นคลิปในสวนหรือว่า อะไรก็ติดตามชมเด้อจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณมากมายเนาะค่ะที่สละเวลาอันมีค่ามารับชมสาวพิกุลเด้อจ้าจังไหนก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า